เอาแพ็คเบคแฮมก่อนนะครับลุงเอตั้งใจมาเปิดมุงเอาเบคแฮมไปไหนอะ
น้าหว่องครับน้าหว่องครับน้าหว่องจะโชว์ความเก๋าจัดด้วยการกางหนังไข่ร่อนลงสะพานพระแรม9ไหมครับ
เอ้า มึงเรียกใครนะวง ไม่ เฮ้ย
ลุงเอครับตอนลุงตัดโดเนทแต่ลุงคิดตื้นเขินไปตัดคอตัวเองไหมครับ
เฮ้ย คิดเติ้ลเขินแบบนั้นไม่ได้ครับเฮ้ยลาอู นั่นแหละลาอู
โดอีกค่ะฝากบอกอีนิ้งทีเลิกอิจฉากูได้แล้วกูไม่เคยทำเฮียอะไรหนักหัวมึงเลยค่ะมึงร้อนตัวล้วนๆ
คือมึงนัดตบกันดีกว่าหนูจ๋าถ้าขนาดนี้มึงนัดตบกันเถอะ
สอบถามครับลุงเอมีเชื้อจีนไหมครับ
มีเชื้อจีนมีนะ
เห็นหน้าดูจะเหงียนตลอดเวลาเลย
อันนั้นเวียดนามครับเขาเรียกเชื้อเวียดนามนะครับนั่งเหงียนนะครับเชื้อเวียดนามนะครับ
ขอไอจีข้างข้างซ้ายลุงหน่อยครับจะทักไปจีบ
เอ้ยข้างซ้ายเขาจะจีบมึง
ข้างขวาด้วยก็ดีเผื่อจีบไม่ติด
ข้างขวา เขาอยากได้มึงแบบ feel พี่น้องอ่ะ
ในยามที่ฉันมองกางเกงในเธอฉันอยากสูดดมจนสิ้นชีวาแม่นางนกน้อยรูหีเธอช่างหอมเหลือเกิน
ขอไอจีหน่อย นะครับอันนี้เป็นสมบัติสำนวนแต่จังไรเหมือนเดิมนะครับเป็น feel แบบ
ลุงเย็ดมหาประลัยครับ
สมบัติสำนวน ปหาปะไรอื้ออื้ออื้อ
ขอวิธีเย็ดไปฟินไปแบบถึงใจหน่อยครับ
อะไรถึงใจต้องฟาดไปด้วยอื้อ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 
ฟงหวิน
ฟงหวินขี่ทะลุม้าขี่ทะลุฟ้าดูดพยาดูดม้าทะลุฟอยนะครับอื้ออื้ออื้อประสาทแดกไปเลยเอาเลยเอาเลย
ตอนผมไปลาดตระเวนในป่าตอนเดินเผลอไปเหยียบอะไรไม่รู้เสียงดังตีด
เอาเลย ไปลาดตระเวนปุ๊บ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 เผลอไปเหยียบ ระเบิด
ที่ของข้าศึก
เหยียบขี้นะครับดังตีดนะครับขี้พ้องดังตีดนะครับ
30 นาทีที่ห้องน้ำชักวาว
30 นาที ที่ทำอะไรชูวูอยู่อย่างนี
ไอคางเหยียน้ระนองระยองยะลาหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ข้างเหยินละนองระยองระยา หมูหมึกกุ้งอุ่นต้มนึ่งปลาไปแล้วกูบ้าเลยเอา
ลุงเอครับเมื่อไหร่จะเชิญพี่ซีเคกับดร.
ครับ ทีเค
โสพล
โสพล
มารายการลุงเอครับ
ไฟเทนไฟเทนกัน
ตอนที่เวียดนามมีสงครามเพราะแย่งแคนดี้สาวเวียดนาม
กูจะหลอนจริงๆน้องอย่างที่มึงพูดหลอนกูจะหลอนจริงๆแล้วนะ
ไม่รู้ว่าลุงเคยตอบคำถามนี้ไปหรือยังแต่ผมขอถามหน่อยนะครับลุงเคยเย็ดจิ้นทอดป้าตือไหมครับ
คำถามอะไรอ่ะ เอาจริงจังเลยนะ กินทอดปลาตือให้กูล่อ
ทุยฟันเทียนครับ birthday เพื่อนผมหน่อยครับชื่อไอเกียรติคุณครบ19
ทุยฟันเทียน
ปีแล้วครับ
birthday เกียรติคุณด้วยนะ
ลุงผมไปช่วยแม่ขายข้าวต้มมัดที่ตลาดมีฝรั่งมาถาม how much ผมเลยตอบ how ไม่ได้มัดแม่ how much
ไม่เอามัดนะครับ
ลุงคางพ่วงข้างครับบอกรักแคนดี้สาวเวียดนามเป็นภาษาอูลูวาตูหน่อยครับ
ขางพ่วงข้าง แคนดี้
ลุงครับปีนี้ผมอายุ 20 ผมตั้งใจจะบวชทดแทนบุญคุณตอบแทนลุงที่ลุงมอบรอยยิ้มให้
ดีแล้วครับน้อง ดีแล้ว สาธุอนุโมทนานะครับ
บวชนาค สวัสดีครับ ผมชื่อเบคแฮมผมไม่อยากอยู่กับคุณครับ ผมไม่อยากโง่
เบคแฮม เบคแฮมปฏิเสธ เข้าทีมนะครับ
แสบหัวคู่หวยครึ่งซี่
ถ้าแสบครึ่งซี่นะครับน้องลุงเอแนะนำให้เอาพริกไทยครึ่งหนึ่งจะได้เท่าๆกันนะครับมีความเสมอภาค
เคนซุปเปอร์มวย
นะครับน้องมันจะได้มีความเสมอภาคกูจะบ้าอะไรเหี้ย ประสาทจะแดก
รถพ่วง
ข้าวพ่วงข้าวมารถพ่วงมั่ง มึงโดนเหตุเหี้ยอะไรกันเนี่ย เวอร์ไปหมดแล้ว
ลุงสกปรกครับบอกรักแคนดี้สาวเวียดนามเป็นภาษารัสเซียหน่อยครับ
แคนดี้ ฮัลเลเมียปูติน
ลุงเอครับที่ใบไม้หน้าบ้านลุงไม่ข้ามรั้วไปบ้านคนอื่นเพราะลุงเอไปแอบเล็มตอนร้าน KFC หยุดใช่ไหมครับ
นั่นแหละ เล็มกูไปแอบเล็มไว้
ลุงครับทำเสื้อขายได้ไหมครับผมอยากได้เสื้อลุงเอ
ลุงเอขี้เกียจแพ็คน้องเสื้อกูไม่อยากทำเพราะกูขี้เกียจแพ็คกูเป็นคนขี้เกียจน้อง
ลุงเอครับขอแลกแบงค์พันหน่อยครับ
ไปแลกกับพ่อมึง เนาะกูเอา20แลกกับมึงเอาไม่เอาเอาไหมพวกมึงเอาไหมใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วย กูจะเปิดแล้ว พิมพ์แบ็คแฮมมาก่อนน้องสูตรกระโดดตบ3ทีใครไม่ได้กดไลค์เดี๋ยวดูแบ็คแฮมทีเดียวออกเอามาดีนี่ด้วยไหมเอา2แพ็คเลย
เสียใจว่า
ทำไมอ่ะ
ตัวนี้ว่าเสียดายที่ติดตามมาตั้งนานอยู่ดีๆจะมาขอจับหีเฟนกูไอเลวไอทุย
น้องมึงอย่าพูดอย่างนี้กูไม่เคยขอจับไอสัตว์
เล็กลูเทอร์เป็นวายร้ายหลักของซุปเปอร์แมนซึ่งเป็นอัจฉริยะมากๆ
เล็กลูเทอร์ลูเทอร์ไม่ให้นะน้องเพราะเล็กลูเทอร์ไม่ชอบลูเทอร์ชอบใหญ่ๆ
ด่าคนชื่อพีหน่อยครับมันชอบบิดค่าบอลผม
ไอพีมึงอย่าบิดค่าบอลเพื่อนไอ้เหี้ยจังไรมึงเนี่ยนะลูกอีนักบิด
ลุงเอครับอวยพรให้ติดทันตาหน่อยครับจะมารักษาฟังให้ลุง
ขอให้น้องติดทันตะนะครับน้องนะครับรักษาฟันให้กูไม่ต้องเสือกนะครับฟันกูดูแลเองได้นะครับ
ทำไมไปหาหมอเขาไม่รักษา
เอาเป็นอะไรอ่ะ
เขาบอกไม่มีสิทธิเป็นคนไข้มีสิทธิได้แค่คนคุย
กูตบปากหมอเป็นกูตบปากหมอขมับแม่งเลยอ่ะ
ผมหูมุงเป็นที่อะไรวะกูของรองทรงสูงมุงตัดเป็น skinhead เลยนะไอซัสไอคู่วย
อาจารย์มึงอยากอยู่ดีอยากโดนเน็ตด่าช่างตัดผม
หมอปลามาแอะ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 ผมแย่ครับผมแย่มาค่ะอูแอะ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 คุย
เตรงเตรง
มะยม
เตรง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 
เอเอเอเคยคิดเชิงวิเคราะห์ไหมยืนอยู่สั่งต้มจืดอยู่เต้าหู้หมดเลยเอาคุยใส่ต้มจืดแทน มะม่วง มะนาว
มะพร้าวส้มโอ
มะพร้าว
ส้มโอ
มะมะมะมามะอึงตาย ลุงเอครับมีจริงมีสตรีมเมอร์สาวเอากับแฟนตอนไลฟ์ผมงงว่าเขาทำท่าไหนกันดูจีบหนูหน่อย EP 209
น้องไม่เอาไม่เอากูไม่จังไรน้องไม่เอา
เพคเฮริเคนลุงไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเอาไว้สะสมก็ได้
เฮ้ยแบ็คแฮมมา
การันตี
แบ็คแฮมเฮ้ยอยู่ดีๆแบ็คแฮมมาเฮ้ยแบ็คแฮมเฮ้ย
ไปรอบแรก150แต่ไม่ขึ้นมาอีกรอบรักนะคะลุงขอกำลังใจก่อนอ่านหนังสือได้
ขอให้น้องมินมีกำลังใจอ่านหนังสือนะคะลุงเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
มีคอนเทนต์มาแนะนำครับลุงเอบินไปหาโรนัลโดขอลายเซ็นแล้วขย้ำถุยทิ้งตะโกนว่าไอไอโอน500
แบ็คแฮมแดดเดียว
มะเฟือง ลุงเอครับ ลองจัด tier ทุกเกมที่เคยเล่นว่าเกมไหนไรยอดดีสุดได้ไหมครับ
ไม่ครับ ไม่ครับ มันตอบโดเนทได้ตลอด
ลุกเอไปกินครี่มาหรอครับ
เหยียดอีกกูผิดอีก ผิดแต่มึงด่ากูทั้งไรไอ้เหลือง
อย่าลืมนะครับมา3 เม็ดข้างเสาไฟที่เดิมฝากซีเคมาก็ได้ครับรออยู่ฮุย
ไอ้บุบ ไม่เป็นอะไรถูกไหม ไม่เป็นไร มึงด่ากูมึงบอกเหยียด
8 ปีที่ช่องอานมาเก็บเห็ด
ถูกไหม ถูกไหม ไม่เป็นไร ไอ้โลนไอ้บุบ ไอ้ควายไอ้ทุยฟันเทียน
ให้ผมไปเป็นคนเก็บบันทึกวิดีโอให้ไหมครับผมเก็บข้อมูลเก่งที่สุดในไทย
ไม่เป็นอะไร กูบอกกูแค่พูดว่าแดดเดียว กู
แฮปทีครับอายุ 15แล้วกำลังคิดว่าจะไปเป็นสาวรำวงดีไหมอายุ 15ใดมาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงแวบแวบแวมแวม
ด่ากูเลย เฮ้ย เนี่ย มึงเชื่อปะล่ะ มึงเชื่อไหม มึงเชื่อไหมอยู่ดีๆก็คนดีอะแปลกปะล่ะ
สวัสดีเอน้องรักจำเราได้เปล่าที่เราสองคนแอบไปดูควยไอตองป.2
แปลกไหมต้องกูอะ เฮ้ยมึงใครวะ
ในเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้องเอพยาแหว่ง
ไอ้ต๋อง ไอ้ต๋องกูไม่เคยไปดูเว้ยขอไอ้ต๋องอะนะครับ มึงอะปัญญาอ่อนนี่เฮีย
ปัญญาอ่อน ลุงเอหน้าคล้ายอนันดาเลยครับแต่เหมือนหน้าอนาถมากกว่า
อนันดา <laughs> คู่แข่งอนันดานะครับอันนี้อนาถนะครับ <laughs> บอกพ่อมึงเนาะ
เปิดกูเถอะไอสัตว์
กูแล้วเปิดไอ้ควายมึงแหกตาดูไอ้แบ็คแฮมไอ้เหี้ยกูก็เปิดอยู่ไหมล่ะฮะ เดี๋ยวพอกูเปิดแต่ตั้งใจเปิดไม่ตอบโดเน็ตด่ากูอีก
สวัสดีคนที่เข้ามาไม่ฝากกดติดตามและกดใจให้พีเข้าด้วยนะ
หวัดดีด้วย กูทำไม่ทันไปไอ้เหี้ย
นัดเย็ดที่โคกส้มตำถ้าเอาถุงยางกลิ่นปลาร้ามาด้วยจะพิจารณาเป็นพิเศษ
สตรีมเมอร์หยอดเหรียญกูเนี่ย แม่งกูยิ่งเป็นสตรีมเมอร์หยอดเหรียญอยู่มึงก็รู้
กูอุตส่าห์ไปมานะบากบั่นหาเงินจากการแข่งแรปมาโดให้มุงแต่ดูมุงสิขอบคุณสักคำก็ไม่มีเอเนรคุณ
บากบั่นอ่ะกูขอบคุณมึงน้องได้มา50,000มึงให้กู20อ่ะขอบคุณมากๆ
สอบถามช่องแชทครับแถวศรีราชาเกาะลอยแนะนำร้าน PR ที่ตัวเล็กๆนมใหญ่ๆหรือร้านนวดทีฮะ
มึงที่หาพ่อมึงอะจังไรเฮียอะไรมาถามร้าน PR ในไลฟ์กู
ลุงเอครับผมไปตลาดเจอสาวกางเกงในเข้าวินผมหวังดีเลยดึงออกให้เขาตบผมเฉย
ไม่มีใครพูดบอกมึงหรอก นั่นน่ะ นั่นน่ะ
งงเลยผมผิดอะไรครับ
หวังดีงง มึงไม่ต้องงงมึงจังไรสัตว์ไม่ต้องไปหวังดีกับเขา
โดนลุงเอรับคนละครึ่งไหม
ไม่มีกูมีแต่คางละครึ่งน้องแล้วก็หัวผ่าเบนกู หัวละครึ่งมึงเอาไหมเดโมก้อนกูอะ
ลุงฟันขาวครับบอกรักแคนดี้สาวเวียดนามเป็นภาษาจีนหน่อยครับ
ฟันขาว แคนดี้หวายหนีสิมาปะเว้ย งงไอ้สิพูดภาษาจีนได้งงไอ้สัตว์
ผมมีอารมณ์กับน้ำพริกหนุ่มครับลุง
ล่อแม่งเลยน้ำพริกหนุ่ม ของมึงจะได้หัวบวมเป็นเดโมกอก้อนเหมือนกูไอ้เหี้ยน้ำพริกหนุ่มทาเลยมึงล่อมัน
3 สิ่งที่ไม่อยากเกิดขึ้น1ตำป่ายายแก่นขึ้นราคา2วันพีซจบแบบปลาบู่ทอง3หมูเด้งสำลักน้ำตาย
หนึ่ง ทำไปยายเกน วันพีชมันไม่มีทางจบแบบปลาบูทองหรอกน้องนะครับ
รถไฟ
ขับไปชนพ่อมึงนะครับวันพีชมันไม่จบแบบปลาบูทองหรอกเหี้ย
ซาเล้ง
ขับไปหาพ่อมึงไง รถไฟมึงชาเลงมึงเอา
โดเนทนี้เพื่อลุงเปิดโอกาสให้ด่าพวกแชทค่ะ โดยการบูทไม่ใส่พวกแชทให้หูแตกเลยค่ะ
ไอ้พวกควายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ลุงคำว่าพระคุ้มครองคือเราต้องนิมนต์พระมาเป็นบอดี้การ์ดใช่ไหมครับ และพระพกปืนได้ไหมครับ
อะไรพระพกปืนได้ไหมถามกูพระคุ้มครองอ่ะพระเป็นบอดี้การ์ดแล้วอ่ะ
เลืออะไรมาหรอครับอ๋อนึกว่ามุดรูขี้คุโรมิหรอครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนุงสางโด
หลอนแล้วอ่ะกูหลอนแล้ว กูจะบ้ากูโดดหน้าต่างไม่ต้องเอากู
ลุงเอต่อไปนี้ไม่ต้องโชว์แล้วได้ไหมครับ เก็บไลค์ให้ดูย้อนหลังบ้างครับ แม่มะรึงเป็นนางรำเหรอทำไมมะรึงรำจังวะ เอเราทีมงานสร้างหนังบุพเพสันนิวาสนะ เราสนใจให้คุณมาเล่นภาคใหม่เรื่องบุพเกทรราช ลุงฮิตีครับ ลุงจะเปิดแพ็คใครครับ เรียกให้เต็มยศ ท่านเซอร์เดวิดเบคแฮม กูชื่อเคนดี้นะ พวกมุงจะเรียกไรกูหนักหนาว่ากูคนเกาหลีไม่ใช่คนเวียดนาม ลุงเอคือสตรีมเมอร์ที่เก่งที่สุดฟ้าส่งมาเกิด แต่เกิดผิดที่ไปหน่อย ไอ้ด่างเลยไม่ได้เกิด ลุงเอครับ ยายผมพิการติดเตียงพอได้กินออฟตัส เท่านั้นลุกขึ้นมาวิ่งรอบสนามบอลเลยครับ
เออไอ้สัตว์
ปากกาเป็นไรไม่รู้แม่มเขียนไม่ออก เอไปข้างนอกดีรบคาน
อ่ะมึงปากกาเขียนไม่ออกมึงก็โดเนทบอกกูแบ็คแฮม
25 ปีแล้วที่โรงพยาบาล
ไปทำอะไรเป็นหมอ
เป็นหมอยพยาบาล โดจากหมอยเส้นที่ 48
สวัสดีหมอไอเส้น48ด้วยครับ
ในฮูอายูลุงเอเขียนเบื่อไอเปาที่หน้ากระจกใช่ไหมครับ
กูไม่เคยเขียนน้องทุกคนพิมพ์ว่าแบ็คแฮมแบ็คแฮม
เจ็บปวดเพราะคิดไปไกลเจ็บใจเพราะคิดไปเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบางยุ
มา เดี๋ยวจะโชว์สูตรเปิดกระโดดตบได้ epic แน่นอนเอาไม่เอาดู
วันนี้ลุงยิ้มกว้างจังครับ
อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ฟันลุงอีนะครับ มา กระโดดตบสูตรในตำนานสูตรนี้ 100% มาแบ็ค
ลุงเย็ดไม่เป็นครับลุงเย็ดไม่เป็นครับ รักและ support สุดหัวใจตลอดกาลนานเทินนะครับ
ขอบคุณมากครับแบ็คแฮมสูตรกระโดดตบ
คัน
สูตรกระโดดตบเตรียมตัวนับ 1กระโดดตบ3ครั้งยังไงก็ออกนับ
อีด็อกเซ็กมาเธอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักนะครับเซ็กมาเธอร์เอ
2 แปลว่าอะไรอ่ะ3และนี่คือ
ลุงฟันขาวครับบอกรักแคนดี้สาวเวียดนามเป็นภาษาจีนหน่อยครับ
เห็นไหมมึงเชื่อปะล่ะ มึงเชื่อไหม เนี่ย
SP500
กูบอกอยู่ว่าสูตรกระโดดตบกูไม่เคยพลาด ไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
งูสังย่านเชียก
มึงเชื่อปะล่ะ มึงเคยเห็นมันพลาดไหมอะ กูถามมึงแค่เนี้ย
ค่ะค่ะค่ะคือว่าชานชานดาบฝ่าพระจันทร์เสียวพับพับพับพยล้อไหมน้องอะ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 
น้อง มึงอย่าเบียวมึงอย่าเบียวไกลอีกดิเฮียดาบพระจันทร์เสียวเฮียอะไร
รำชิพายคูก็รอไปเถอะไม่เปิดสักที
เนี่ยมึงเห็นใครมึงเห็นใครเนี่ย ฮะ มึงเห็นพ่อนี่สล็อตไหมเนี่ย
ลุงมาเลฟิเซนครับบอกรักแคนดี้สาวเวียดนามเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยครับ
ครับ มาเลฟิเซนต์ ไซโยนาระ
ลุงเอครับผมขอถามลุงหน่อยครับลุงเอเคยซี่กับหมูทอดแดดเดียวไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคยครับเคยแต่กินครับนะฮะ
ถ้าผมพูดแล้วให้ลุงทำ action ดังต่อไปนี้
อ่า
มีความสุข
เฮ้ย
หัวเราะ
ฮ่า
เศร้า บิดไข่ แต่งแบบนี้เหมือนดาราฝรั่งที่ผมชื่นชอบเลยครับชื่อ
ใครอ่ะ
คิสตอริส
เฮ้ยจริงเหรอพี่คิดเหรอ
ลุงครับช่วยบอกบัสเน่ออยครับว่าลืมคนเก่าได้แล้ว
บัสดึงคนเก่าน้องเอาอีกทีเดี๋ยวหาว่าฟุกถ้า
มาดูไลฟ์ครั้งแรกดูย้อนหลังมานานชอบคอนเทนต์มากครับแต่ไม่ชอบหน้าลุงเอ
ครับ นั่นแหละมึงก็หาอะไรหานี่นะเวลามึงดูนะมึงหาอะไรปิดหน้ากูอย่างนี้
ลุงเอคะเมื่อคืนลุงแอบเข้ามาบรือหนูใช่ไหมคะ
นะครับ แล้วก็ดูไป ใช่ค่ะ
พวงข้างขวาหนูแฉะไปหมดเลยครับ
หนู
กริ้งกริ้งลุงตลกสกปรกไร้มารยาทครับบอกรักแคนดี้สาวเวียดนามเป็นภาษาอาหรับหน่อยครับ
กูไม่ได้เก่งกูไม่ได้พูดได้ทุกภาษาน้อง
ลองหันซ้ายหันซ้ายหน้าฮี่
ทุกคนดูอีกทีมันจะได้ไม่เป็นว่าคำว่าฟุกมันจะไม่ได้เป็นคำว่าฟุก ถ้ามึงจะเชื่อกูไหมถ้าอีกทีแล้วได้จริงๆอ่ะ
ปากลุงเอติดสีเหลืองไปแดกมาหรือครับ
ไม่มึงจะซูฮกกูไหมอ่ะใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์กับมึงจะซูฮกกูไหมว่าสูตรกระโดดตบกูไม่เคยพลาดนะ
ลุงจ๋าตอนใกล้เสร็จเคยเอาด้ามด้วนของลุงตีจอเพื่อเพิ่มความเสียวไหมจ้า
ไม่เคยจ้าด้ามด้วนของโรงเรียนไม่เคยนะครับพี่ใบใช่ไหมหมายถึงพี่ใบไหม
ลุงเอจ้าให้กำลังพี่ชารีฟในการฝึกงานหน่อยจ้า
ครับ พี่ชาลีฟขอให้ฝึกงานได้เก่งๆนะครับกูก็ไม่รู้ให้กำลังใจไม่ทันแล้วน้อง
สวัสดีลุงเอที่น่ารักพูดมากนักกลิ่นผากยังคงเหม็นแถมฟันเหลืองเหมือนอาทิตย์ในยามเย็นมิเคยเห็นความสะอาดจากลุงเลย
ทุกคนพิมพ์แบ็คแฮมมาก่อน
มะไฟมะเฟืองมะกอกมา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 หมูเด้ง
มาหมูเด้ง กูว่าแล้ว
ขอเรียกไข่ที่ครับลุงเอ
มา แบ็คแฮมพิมพ์มาใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์น้องเอด้วย
เฮ้ยแต่งตัวอย่างนี้หน้าอย่างนี้นี่มันเทพบุตรฟันทองคำอเลสซานโดรเดลเอโง่
อะไรอ่ะ
ลุงคำแสงครับบอกรักไอมิดหน่อยครับ
กูชื่อคำแสงชื่อกูแต่ละชื่อไอสัตว์ไทยเดิมจัดเนี่ยมา
ขอบคุณใคร ตามล่าหาทานากะหรอครับ
ไม่ใช่หาธนากะครับ3 2นับ
วันนี้มาเปิดแพ็กเจนุชสางดงใช่ไหมครับลุง
1 ไม่ใช่ครับ 2 3
รังสีแกมมาคือพลังงานสูงที่ปล่อยออกมาจากการสลายตัวของนิวเคลียสของธาตุกัมมันตรังส
พังเอล และนี่คือเดวิดแบ็คแฮม
ี ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงลุงเอระวังไอนะครับ
ไออะไรอ่ะ
ไอเย็ดแม่
เดวิดแบ็คแฮม
ไหนอะแบคแฮมตอนนี้เจอแต่แบคทีเรีย ก่อนอาม่าผมผีถามอาม่าว่าบ้านหลังนี้จะให้ใครอาม่าบอกให้ลือเรียบร้อยบ้านหาย
เรียบร้อยสักดาทุบตึกเข้างานเลยเฮียไอ้หรือ
อังเพื่อนรัก
เอาว่าไง
เองเคยชูวุละบีบนมตัวเองไปด้วยไหมวะเองนมก็ใหญ่พอตัวนะ
เขี่ยเคยแค่เขี่ย เคยแต่เขี่ย ไม่เคยบีบ
ลุงครับทำเสื้อขายได้ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจริงจัง
ครับ กู กดไลค์ถึง 10,000 เดี๋ยวกูทำเสื้อแจกล้านซับเอาไม่เอา
ลุงเอครับลุงมีโครงการคนละหมัดไหมครับอีก
แจกดีกว่า มึงมาดิคนละหมัดกับกูไอ้สัตว์กูให้หมดแมปเนี่ยเอาปะล่ะ แม่งเก่งกับกูนักไอ้เหี้ย
ลุงปัญญานิรันดร์อ่อนครับบอกรักแคนดี้สาวเวียดนามเป็นภาษาเยอรมันหน่อยครับ
ย้ายกู ปัญญานิรันดร์อ่อน 30คืออะไรวะ พิมพ์เหี้ยอะไรอยู่ดี30อะไรวะ
แนะนำเส้นทางรถเมล์ครับสาย53วงกลมเทเวศรอบเมือง
เดี๋ยวกูทำแจก
นัดเย็ดฟาร์มหมูลุงจงเอาถุงยางกลิ่นปลาร้าจะพิจารณาเป็นพิเศษ
นะครับไปนะครับใครจะล่อกับมันนะครับฟาร์มหมูลุงจงนะครับไปล่อกับมันได้นะครับ
วันนี้เล่นเกมหรอครับ
เล่นเกมบอลครับถูกต้อง
ไม่เล่นยาหรอครับ
<laughs> ไม่เคยเล่นนะครับน้องนะครับมึงเขาไม่ถามสตรีมเมอร์อย่างนี้นะลูกยีนะครับและนี่คือเดวิดเบคแฮมเฮ้ยอยู่ดีก็มาเฮ้ย
ไอเจมุงเล่น ROV ก็ไก่พวกกูแบกไม่ไหวแล้วไม่หัดเล่นให้มันเก่งๆบ้างเถอะ
จบเลยจบเลยเบคแฮมมาได้เฮีย
มองครุยไรเอ
มาดินี่ต่อกวักมือเรียกกวักมือเรียก เบคแฮม
ไอ้ลุงครับพรุ่งนี้กูสอบคะแนนครับขอกำลังใจหน่อยเดทถ้าผ่านจะมาเตะก้านคอแก้บนนะไอสัตว์
ฮันเน่
ลองเต้นเพลงเฮงเฮงเฮงระบายความเครียดดูไหมครับ
ได้ครับเฮงเฮงเต้นมาไป เอา3 4เฮงเฮงต้นปี
ผมแอบชอบจิ้งจกตัวเมียที่เสาไฟครับลุง
ลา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 เฮงเฮงท้ายปีลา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 เฮงเฮงทั้งปีร้อยวันพันปีเธอไม่รักพรใดๆ
ลุงเอขยับไหนไหนลุงก็เป็นบุคคลสาธารณะแล้วสนใจมาเปิดปาร์ตี้แฟนมีทดถล่มรูโบงไหมครับ
ให้เธอเกินไปก็มีแต่เฮงเฮงเฮง ให้เธอกินไปก็ไม่รักกันสบาย
นะเอครับเคยคิดเชิงวันพีซไหม
รักเธอเกินใครก็มีแต่เฮงเฮงเฮง
ลูฟี่ไม่เจอวันพีซสักทีเลยเอาคู่เหวยเปิดให้ดูแล้วบอกนี่ไงวันพีซ
นี่ไงวันพีชพ่อมึงไงจังไร
ใครทำอะไรลุงเอผมครับตัวดำปิดเลยอ๋อลืมไปมึงมันนรกส่งมาเกิด
ไม่ได้เสก ถ้าเสก ได้ครับถ้าเสกจะเป็นอย่างนี้ครับ
ทำทรงจะโดดหน้าต่างนะแต่จริงๆลงไปเอาข้าวทีสั่งไว้จริงไม่จริง
3 4 ถ้าเสกอย่างนี้เฮ้ย 3 4เฮ้ยเชิงเทียนกูก็สวยเหมือนกันนี่หว่าอย่าแค่โว้ย
11โค 11โค 11โคนี้จะดังครับช่วยดันกันหน่อยนะครับ11โค 11โค 11 โค11 โค 11โค11โค 11โค11 โค11 โค11 โค 11โค11 โค 11 โค11โค
โอ้ยเว้ย โว้ยกูทอดไข่ดาวแม่งติดชิบหายเลยเฮียโว้ย โว้ ยบ้าไปแล้ว โว้ยข้อ 11 โว้ ย บ้าเฮียบ้าไปแล้ว
ตามมาหลายไลฟ์จะถามครั้งสุดท้ายยำวุ้นเส้นอยู่ไหน
ว่า
คึกขนาดนี้นี่เมืองเสพมาใช่ไหม
ไม่ได้
มาแบ่งมั้งสิ
ไม่ได้แบ่งน้อง ไม่ได้แบ่งนะครับ
ลุงอย่าเพิ่งโดดหน้าต่างนะ
ทำไมอ่ะ
เขียนยกมรดกให้เป็นชื่อผมก่อนผมชื่อเก่ง
และนี่คือ
เมื่อไรเมืองจะสุ่มวัดไอควาย
กูสุ่มอยู่ไอ้งัว มึงไอ้กระบือบกไอ้เหี้ย บาลดินี่
ถ้าวันนี้แมนยูชนะ2-0พรุ่งนี้กูมาโดน1,000เอให้พรกูดิน้องชายพี่ขอบใจมากทีหลังไม่ทู
เอามาดินี่ต่อไหม
เสื้อมันร้อนอากาศก็ร้อนคนก็ร้อนไปเปลี่ยนเสื้อซะไปให้โอกาส
ไม่มันเปิดมันถึงจังหวะชุลมุนแล้วน้อง มันต่อเนื่องแล้วขี้เกียจเปลี่ยนแล้ว
มีคนบอกว่าผมหน้าเหมือนลุง
ก็ดีดี
รบกวนยื่นหน้ามาดูใกล้ๆทีครับอ๋อ
ทำไมเหมือนไหม
เขาด่าผมหน้าหี รออาหารนานเกิน15นาทีโปรดรำมวยไทยเพื่อเป็นสัญญาณให้พนักงานรับทราบ นักวิจัยเผยแยกประสานมิตรไม่ใช่แยกที่พ่อลูกคู่ใดรวมพลังหรือประสานงาน
กดไลค์ก่อนเดี๋ยวพี่เปิดถ้าหมดเปิดเอาจนมานี่ได้
กำลังใจหน่อยครับผมเป็นทหารอยู่ชายแดนผมยังแบ่งเวลาอุตส่าห์มาดูลุงจะตายกี่โมงก็ไม่รู้
เป็นกำลังใจให้นะครับน้องต้องปลอดภัยนะครับสู้ๆนะครับ
เมื่อวานวันเกิดผมลุงไม่มา happy birthday ให้ผมหน่อยครับผมชื่อนาย
Happy birthday นายนะครับ
รักลุงนะครับ
Happy birthday นายนะครับ
หันซ้ายหน่อยขอให้หน้ายี่คูอายเล็ก
กูเหนื่อยว่ะชีวิตกูไม่งสัตว์ กูจะรวยวะไอ้เหี้ย
ลุงทำเสื้อขายได้ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจริงจัง
ได้เดี๋ยวกูเลยทำเสื้อขายน้องเดี๋ยวให้กูขยันก่อนกูขี้เกียจแพ็ค
ลุงครับเพื่อนผมสุ่มฟรีได้รุยคอสตากับโรมาริโอครับลุงช่วยให้ผมดวงดีบ้างได้ไหมครับ
นี่ไงรอดูน้องสูตรกระโดดตบไม่เคยพลาดดูนะครับ
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
เข้าไปทำอะไรวะ เข้าไปทำอะไร
ผมเป็น introvert อย่ามายุ่งกับผม
ขอโทษครับ
ลุงเอดูแอดนายในฮูอายูยังครับคิดยังไงกับฉากตายครับ
มา3 4เตรียมตัวตอนนี้ลุงเอติด golden อยู่น้อง
หน้ามาโคนามิ
ตัวลุงเอติด golden จริงๆนะไอ้สัตว์กูเล่นยับเลย 2-3 วันเนี่ย3 4 สตบ
แต่งชาวีได้ชาร์กวาว
1
อ้าวเน็ตดีเลย โด 2,000 เหลือ 20 ลุงเอครับผมเย็ดกับแฟนท่าหมาแล้วพอดีนางเพิ่งเคยหีตดครั้งแรกปลอบใจยังไงดีครับ คริสตอลิสแปลว่าหนอเต้ดอ
กูต้องมาให้กำลังใจคนตด
ลุงอยากได้แบ็คแฮมลองสูตรผมดูครับผมทำแล้วเปิดได้
ทำไงวะ
เปิดหน้าพ่อมึงไอคู่อวย
3
อยากโดนเย็ดดูด
กูต้องมาให้กำลังใจคนตดแล้วอ่ะชีวิตกูอ่ะ กูโทรบอกแม่กูได้ไหม
ลุงโสโครกครับบอกรักแคนดี้สาวเวียดนามเป็นภาษาเวียดนามหน่อยครับ
ครับ ฮัลโหล ฮัลโหลมามี่
เอเป็นสตรีมเมอร์ที่เก่งที่สุด5สุดมาเกิดแต่เกิดผิดที่ไปหน่อยไอด่างเลยไม่ได้เกิด
ใช่ เกิดผิดไปแย่งไอ้ด่างเกิดอีก มามี่
ผมอยากหล่อได้ครึ่งลุงเอ
คือยากน้อง
ถ้าได้เต็มทุเรศตาย
ไปบอกพ่อมึง ตอนนี้เอมาถึงในจุดที่ต้องให้กำลังใจคนตดแล้ว
ละมุด
แล้วมุด โอเคมามี่ โอเค อะไรนะ บอดอยู่เหรอ
ลุงครับลองใช้สูตรเด้าโทรศัพท์ดูครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับจากหลวงปู่ตักครับ
แม่กูมืดอยู่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เบาๆหน่อยค่ะจะชักวาวให้ผัวค่ะ
มึงอีฟ้ามึงบอกเสียงตัวเองเป็นไหมฮะมึงจะชู้ไว้ผัว
อีฟุตบอลนี่มีอีลูกนุชไหมครับ
ฮะ แล้วมึงมีจิมิโกะไว้หาพ่อมึงเหรอฮะ มึงไปเหลาให้เขาอะมึงมีจิมิโกะไว้ทำอะไร
กลับไปอ้วนนอีกแล้วกินดึกหลังลงไลอีกแล้ว
กูเริ่มอ้วนอีกแล้วเนี่ยไอ้เฮียอ้วนก็ผิดผอมก็ผิดบอกติดหลอกอ้วนก็บอกว่าไม่ดูแลสุขภาพเป็นเฮียอะไรเนี่ยบ้านก็ไม่ได้
ลุงเอ๋ยยากพากเสียงเป็นตัวละครในเกมไหมครับ
บ้านก็ไม่เฮ้ย
ภาคยือเป็นฉงนขอบตาดีซ่าน
เฮ้ย
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
กริ๊ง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 ยังอีกยังอีกโลโปนี่มันเลยจักรยานคุวย
ฮัลโหล ว่าไง ยังอะไร ขอโทษครับ
แอดในออกแล้วจริงๆหรอขอแบบจริงจัง
ใช่ครับ ใครไม่ได้กดไลค์กดไลค์กูเถอะกูไหว้แล้วน้อง
ลุงพรชัยครับบอกรักแคดดี้สาวเวียดนามเป็นภาษาเหนือหน่อยครับ
ประสาทจะกินพรชัยกู แคนดี้เป็นแม่มึงไง อีแคนดี้มึงดูหน้ามึงหน่อยดิ
ละมุงเป็นเฮียอ้าวไรอ้ายเสีย
ขอโทษครับ บางทีก็คุมอารมณ์ไม่อยู่ครับแคนดี้ทั้งคืนเลยวันนี้ ขอโทษครับ
โสดครับ
นั่นแหละประสาทแดก มึงไปเอาอีกแคนดี้ไปถ้ามึงโสดนักอะ ไม่กูเล่นทีเผลอเนี่ยอยู่ดีก็ออกไม่ออกเว้ยตบสองแปะเลย
ไอเหยนี่ GM จ้างมา
เนี่ย นั่นไงสองแปะ กวักมือเรียก
ไอตัวประหลาด
กวักมือเรียกไว้กวักมือเรียกมาโชว์ควงบอลทั้งนั้น อยู่ดีๆก็เบียวสตรีทฟุตบอล
ขอกำลังค่ะหน่อยครับเดี๋ยวถ้าติดมหาลัยจะมาโดใหม่
ขอให้ติดมหาลัยนะครับน้องอย่าเพิ่งรีบไปติดซะก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ไหนลองรับบทเป็นพิธีกรรายการคดีเด็ดหน่อยครับเอาเป็นแบบรายการสิ่งที่ลุงเอต้องเจอ
และนี่นะครับ คือคนจริงๆ
มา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 
โดเนทจริงๆประสาทเด็กจริงๆไม่ได้ใช้ตัวแสดงแซง
มามาทอมามาทอเม่เม่ทอเอมามาทอเอ
นี่คือโดเนทจริงๆที่กูฟังจริงๆไม่เคยใช้ตัวแสดงแทน
ลุงเอครับนักเตะคนไหนต้องจากบ้านจากเมืองติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยดาบิดลายา
เอาเราไปดูกันนะครับ ดาบิดลาย่านะครับย่าจ๋าพี่ไปก่อนนี่นะครับ
พี่โป่งมาจ๋า
คดีต่อไปพี่โป่งมาใจ
สู้หรือเปล่า
สู้หรือเปล่า
ลาวายไม่บอกเลิกมา
ไหวไหว ไหมบอกมา เย้อยู่ดีๆพี่โป่งก็มานะครับคดีที่3เหลือยังไม่จบด้วยยังไม่ไปนะพี่โป่งอยู่นาน
ลุงครับรอบนี้เมาต่อเลยครับไม่ใช่เมาดินี่นะเมายา
คดีที่ 3 เมาอะไร เมายาเลยนะครับคดีที่3ตำรวจจับจริงนะครับ
32 ปีที่อุบล
ไปทำอะไรไปลบ
ดูดมาจนยายนุชไล่มาอยู่ศาลายา
นั่นเลยครับนะครับอยู่ดีเปิดดีกว่า
เวลาลุงเอเวล่ามีอารมณ์
เฮ้ย
ลุงเอชากวาบแนวอะไรใคร
เฮ้ย
โถไอสัตว์กว่าจะสุ่มได้หมออ้อยเกิดสองเส้นละ
เฮ้ย
ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับผมเรียนอยู่ปี 4แล้วยอมลงทุนลาออก
เพื่ออะไร
ที่จะมาโฟกัสกับการดูลุงเอแบบ full time ครับ
ดีใจด้วยครับน้องนะครับเป็นกำลังใจให้นะชิบหายแน่นอนนะชีวิตมึง
ที่เท่งใน FC ออนไลน์แต่กลับมาเปิดหานักเตะต่างชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่เอาสามชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ชอบชิงร้อย
น้องมึงอัดอันโดเนทกันจากไหนวะ
ลุงเอครับลุงเคยกลางอาณาเขตเหม็นจนตุยทุยไล่ขวิดไหมครับ
ไม่เคยครับนะครับ
นินจาเต่า
เต่าโพ่มึงเถอะพอยังน้อง พอยัง เนมาเอาไหมเนมามันเก่งไหมวะแต่เนมาก็
ลุงติดโกลเด้นหรอครับ
ใช่ครับติดโกลเด้นครับติดโกลเด้นมาก
ผมก็ติดโกลเด้นครับแต่บางทีก็อยากได้ลาบ้าดอ
น้องครับ
ลุงเคยคู่
น้องครับ
เต็ดไหมครับ
น้องครับเดี๋ยวนะมึง
เหลี่ยมเธอซอยที่ขา
กูไม่ได้ติดหมาโกลเด้นนะครับน้องกูติดเกมโกลเด้นสปาตูล่ากูไม่ได้ติดหมานะครับ
ไอเอชังแพ็
กูไม่ได้ติดสัตว์
เคนหรอแพ็กการันตีไม่เปิดแต่แพ็กการันโกไอเหี้ย
การันโกเหี้ยเลยวะ เอาไหมเอาแฮร์รี่เคนไหม
URUEP ล่าสุดไอ้นายตายเพราะเตียงเกี่ยวบัตรหลุดงัวทั้งเจ้านายลูกน้องจริงๆ
ไม่น้องมึงฟังก่อนนะครับกูไม่ได้ติดโกลเด้นแบบที่มึงคิดนะครับ
ด็อกเซ็กมาเธอร์ผมอธิบายให้ฟังนะตั้งใจดูนะลุงด็อกเอ็กมาเธอร์มัสซี่มาเอมุง ข้าวผัดกุ้ง
มึงหิวมึงก็สั่งน้องมึงหิวมึงก็สั่งไม่ต้องโดเนทบอกกูไม่เอาเนมาหรือแฮร์รี่เคนน้อง
อย่าดังทำการบ้านอยู่
คือกูถามจริงวะเวลามึงซื้อโทรศัพท์มึงเป็นเหี้ยอะไรกันวะปุ่มมึงพังเหรอหรือยังไงฮะ
ดีแครเดียนมาแล้วแครวันนี้จะหม่งบอลหรือหม่งเหลืองแคร
มงบอลค่ะ
เครียดค่ะเดียนเครียด
กูเครียดกับมึงอีเดียนนี่มึงอย่ามาอีกอะ
ไอ้เชี่ยลุงคาบพรุ่งนี้กูสอบเก็บคะแนนขอกำลังใจหน่อยคาบเดทถ้าผ่านจะมาเตะก้านคอ
เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะนี่มัน skill เดียวมันไม่เท่อะ
ทรงเรียกแม่มามีหน้าตาอย่างกับหมามุ้ยไอ้บังตอด้านบิน
มึงไงนะ
น้ำแข็งโดนความร้อน
มึงไงสัตว์หน้าหมามุ้ยเหี้ย
ลุงปัญญานิรันดร์อ่อนครับบอกรักแคนดี้สาวเวียดนามเป็นภาษาเวียดนามหน่อยครับ
กูไม่บอกเลยไอ้สัตว์เวียดนามเป็นแม่มึงไงบอกทั้งคืนเลยอ่ะ
โด500จากน้องแปะ
แต่ยานโอบักก็น่าเอานะแต่มัน
ลุงเอครับยายพิการติดเตียงพอได้ดูด I have CPU เท่านั้นแหละยายโดนไฟดูดเนี่ยช่วยด้วย
น้องครับ I have CPU เขาไม่ได้ซื้อไปดูดนะครับ GB ถึงจะดูดได้นะครับ
มุดนิดมุดนิดก็
นะครับ
มุดขอบ
ไหว้แล้วน้องอย่าเชื่อ I have ไปดูดนะครับน้องไฟมันจะดูดปากยายมึงจริงๆนะครับ
อยากดึกดำดือกับเครื่องตัดหญ้า
มึงลองเลยนะครับมีช่องเปิดฝาเปิดน้ำมันน่ะมึงลองสวมเข้าไปน้อง แล้วก็เอาโฟมล้าง
กลิ้งกลิ้งกลิ้งสรรพสากรเองวันนี้เอมียอดโดเกิน 300,000 บาทตีรวมต่อเดือน6 ล้านบาทต่ำๆ
แล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยมาก็มา ไม่มา
เพื่อนผมชื่อโครกตะโกนด่าเพื่อนผมให้หน่อยมันเปสาวแล้วโดนบิด
ควาย เอาทุกคนพิมพ์เนมามาหน่อย
บอกรักน้องยูคนน่ารักเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยครับลุงแมน
กูไม่บอกเลยไอสัตว์ภาษาพ่อภาษาเหี้ยอะไรกูหน้าตาภาษาไทยกูยังคุยไม่รู้เรื่องอยู่
ลุงเอครับผมเคยหลับคาสายหลับคาเกมแต่ยังไม่เคยหลับคาทรีนเลยครับ
มึงลองไหมไอสัตว์มึงลองปะล่ะ เก่งนักหนา
CK Face Food
แม่งแต่ละคนเนี่ยอยากหลับคาทีนเนี่ย
เธอหัวใจกระดาษเบาๆก็ขาดแค่ลมบางเบาก็ปลิว
มึงช่วยบอกกูหน่อยน้อง กูเปิดอยู่ในตึกแกรมมี่ไหมเนี่ย
ชาติหน้ามีจริงผมอยากหน้าตาเหมือนลุงจังเลยครับ คิดอีกทีไม่ดีกว่าทูเรสจิ๊บงาย
น้อง
ลุงคะไหนบอกลุงจะเย็ดกับหนูตอนเที่ยงคือคะ
มาดิ
หนูเป็นผู้ชายครับ มะม่วงมะเฟืองมาดริดคาบ้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมปุ๋ยตรามงกุฎ
เปิดแพ็คไทยไม่เอาน้องแพ็คไทยไม่เอา
ลุงเอคอส
ไม่มีแพ็คไทยอ่ะ
หรอครับ
ไม่ใช่ครับแพ็คไทยไม่มีน้องแพ็คไทยไม่มีครับ ไหนวะแพ็คไทย นี่หรอ
ลุงเอครับนักเตะคนไหนต้องจากบ้านจากเมืองติ๊กตอกติ๊กตอก
นักเตะคนไหนอ่ะ
ดาบิดลายา
เขาเล่นไปแล้วน้องเมื่อกี้ แพ็คไทยไม่เอา
ลุงเอครับ
ไม่ได้ใช้หรอก
รสชาติอะไรวันนี้ไม่มาทำงานเฉลยคริสติโนโรนัลโด